นะครับลมกำลังเย็ยนสบายเลยลมพัดเย็ยนสบายลมพัดทงปิวสวายเย็ยนสบายโอ้ยกาดีมากๆเลยครับอ๋อจะมี ต้นไม้ตกแต่งสวยงามด้วยนะครับต้นไม้ดัดแปลงประกอบด้วย13องค์นะเจดี13องค์1234567 ที่เราเห็นมุมอยู่ดางด้านนี้นะเจ็ดองเนี่ยท่านอธิบายว่า,าหมายถึงโพชงเจ็ดประการนะเจะดีที่เราเห็นอยู่มุมเนี่ยเจ็ดองเนี่ยหมายถึงโพชงเจ็ดประการองค์แห่งการตัดสูุ ครับหลังจากที่เราผ่านประตูเข้ามานะครับก็จะมีลานอย่างเงี้ยนะครับจะมีลานก่อนที่จะขึ้นไปที่ลานที่อยู่ข้างในองค์พระทุตังคะเจดีะนะครับก็จะมีลานอย่างเงี้ยจะมีรั้วล้อมรอบขอบชิดนะครับจะประดับไปด้วย กองล้อแห่งธรรมจักนะกองล้อแห่งธรรมจักรนะครับแล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์รถนะครับรถยนต์ของท่านพ่อลีธรรมทารโเมื่อครั้งยังเป็นเจ้าอาวาสวัดอโศการามได้ใช้ในศาสนกิจต่างๆเมื่อปีพศ2500และได้เก็บรักษาไว้เรื่อยมา เมื่อปีพศ2555หลวงปู่บุญกู้อนุวัฒนนาและพระจตุพลจักกะธรรมโมให้ในายธนิตพงชัยพัชรีกรหรือเฮียก้ผู้บริหารอู่ซ่อมสี่รถยนต์บริษัทเจเคคาเซอร์วิสจำกัดและคณะสมาชิกกลุ่ม80คนปากน้ำได้นำรถยนต์ของท่านพ่อลีมาบูรณะซ่อมบำรุงขึ้นมาใหม่ต่อมาเมื่อปีพศ2566 ได้นำมาบูรณะขึ้นใหม่เป็นครั้งที่สองในวาระครบรอบ10ป,ปีเพื่อให้มีความสวยงามอีกครั้งและให้พี่น้องประชาชนได้ชมครับนี่คือพิพิธภัณฑ์รถท่านพอลีธรรมทรโรนะสามขอไข่เจ็ดเจ็ดหกสี่ กรุงเทพมหานครโอ้ยสวยมากเลยครับเป,นะเปิดไฟแล้วก็ดูสวยงามดีเนะเปิดไฟแล้วก็ดูสวยงามดีอ่ะเดี๋ยวจะพาเดินชมเดินเวียนเทียนภายใน พระทุตังคเจดีนะครับภายในรั้วกำแพงที่ประดับตกแต่งด้วยวงล้อแห่งธรรมจักรนะท่านกำลังเปิดไฟสว่างนะก็สวยงามดีนะประกอบด้วย13องค์นะเจดีย์13องค์1234567ที่เราเห็นมุมอยู่ดางด้านนี้นะ 7จ็ดองเนี่ยท่านอธิบายว่า,าหมายถึงโพชงเจ็ประการนะเจะดีที่เราเห็นอยู่มุมเนี่ยเจ็ดองเนี่ยหมายถึงโพชงเจ็ประการองค์แห่งการตัดสรุ อยู่ด้านรอบรั้วกำแพงนะครับก็มีต้นไม้นะให้ความร่มรื่นดีนะให้ความร่มรื่นดี ครับผมจะพาขึ้นชั้นที่หนึ่งนะครับชั้นที่หนึ่งก็จะพาเดินทักษิณานุปทานเวียนขวานะครับเวียนขวาบูชาคุณพระพุทธเจ้านะครับชั้นที่สองเราค่อยขึ้นไปเวียนบูชาคุณพระธรรมและชั้นที่สามเวียนคุณพระสงฆ์นะครับอันนี้คือ เจดีย์ uh, องค์ที่1นนะครับอยู่ที่ชั้นที่1นนะครับเจดีย์จะประดิษฐานอยู่ตรงมุมสี่เหลีย่ยมจัตุรัสนะครับ uh, มุมละองค์นะ uh, อันนี้คือบันไดาทางขึ้นชั้นที่2นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมนะครับเดี๋ยวพาเดินอ้อมชั้นที่1ก่อนนะครับ ก็จะมีเครื่องบินบินผ่านตลอดเลยนะครับจะมีเสียงเครื่องบินบินผ่านตลอดเลยนะนี่คือเจอดีย์องค์ที่สองนะครับอากาศกำลังดีเลยครับพระอาทิตย์กำลังจะอัดสดงนะพระอาทิตย์กำลังจะตกอากาศดีลบเย็ยนสบายมากเลยเนาะลบเย็ยนสบายไม่ร้อนเยวจะพาเวียนเทียน รอบชั้นที่1น,นะครับบูชาคุณพระพุทธเจ้านะครับก่อนที่จะเราขึ้นไปชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3นะอันนี้คือเจดีย์องค์ที่3นะครับปฏิสฐานอยู่ตรงมุมสี่เหลี่ยมจตุรัสนะมุมสี่เหลี่ยมจตุรัสมุมสี่เหลี่ยมจตุรัสท่านให้ความหมายถึง อริยสัตสีนะอันนี้เจดีย์องค์ที่สามนะครับเราก็จะเดินต่อไปนะ,ะเดินเวียนเทียนบูชาคุณพระพุทธเจ้านะครับอันนี้บันไดขึ้นไปชั้นที่สองนะชั้นที่สองเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปนะอันนี้คือเป็นเจดีย์ที่ปฏิสถานอยู่ตรงหัวมุม เป็นองค์ที่สี่นะครับบริสถานเดี๋ยตรงนี้เป็นองค์ที่สี่นี่คือทางขึ้นไปชั้นที่สองนะครับ ครับหลังจากที่เราเดินรอบชั้นหนึ่งนะครับเราก็จะขึ้นไปที่ชั้นสองกันนะครับจะพาขึ้นไปเดินรอบเจดียด์ชั้นที่สองนะครับชั้นที่สองก็จะมีเจดียด์อยู่สี่องค์เหมือนกันนะครับแต่และองค์ก็จะประดิษฐานอยู่ตรงมุมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับจะมีสี่มุมก็คือสี่องค์นะครับอ่ะเจะดีย์องค์นี้นะครับ นี่คือองค์ที่5นะครับอยู่ชั้นที่2นะคที่ห้นะอ่านี่คือองค์ที่6นะครับนะคือองค์ที่หกพระทูตตังคจดีปฏิสังขรณ์ใหม่ด้วยเอกลักษณ์เก่าสามารถรักษาพระเจดีองค์ประธานครั้งก่อนไว้ได้ เพียงขายายขนาดองค์ใหม่สูงและใหญ่กว่าเดิมและน้อมนำพระบรมสารีริกธาตุบรรจุเพิ่มเติมด้วยพระธาตุและรูปหล่อพระอริยสงฆ์พร้อมด้วยพระคำพีพระตรัยปิดกบรรจุอยู่บรรจุอยู่ภายในรวมทั้งพระพุทธรูปน้อยใหญ่ปฏิสถานไว้เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนนานนิพพานะปัจยโยโหตุ พระวิสุทธิธรรมมงคลเป็นผู้อุปถัม์ในการเริ่มปฏิสังขร,ร,รณเร์เมื่อปีพุทธศักราช2545พยานวิสิทธิ์พระคูนันทปัญญาคุณพระครูพุทธิสารสุนทรและคณะสิทธยาณสิทธิร่วมดำเนินการบูรณะจนสำเร็จลุล่วงเมื่อปีพุทธศักราช2551 นะครับอันนี้คือเจดีองค์ที่5นะครับอยู่มุมตรงนี้นะครับพระทุตังค์เจดีเป็นอนุสร์สถานแห่งทุดงควัตซึ่งเป็นข้อปฏิบัติเพื่อขัดกลาวกลียดอย่างยิ่งมีความหมายหลายประการพระเจดีหมู่รวม13องค์หมายถึงทุดงควัตสิ 13, ปรากฏเรียงทางเฉียงเป็น เจ็ดองหมายถึงโพชงเจ็ดลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหมายถึงอริยสัจสี่พระเจดีนี้สร้างขึ้นเป็นสามชั้นหมายถึงยานไตรปริวัติพระเจดีใหญ่ชั้นบนสุดเป็นองค์ประธานหมายถึงพระนิพพานพระสุดที่ทำรังสีคัมภีระเมธาจารย์ เป็นผู้ดำริให้ทำแบบแปลนและวางรากฐานไว้เมื่อปีพุทธศักราช2502พระราชวรคุณพระครูสุวรรณธรรมโชดพระครูนันทปัญญาคุณและคณะสิทธยาณุสิทธ์ร่วมดำเนินก่อสร้างร่วมดำเนินการก่อสร้างจนสำเร็จลุล่วงเมื่อปีพุทธศักราช2509นะครับอ่ะพาเดินต่อนะครับ อันนี้คือบันไดขึ้นไปที่ชั้น3นะครับเราขึ้นไปแล้วเราเราจะพาขึ้นไปทีหลังนะครับชั้น3นะครับอันนี้องค์ที่6นะครับเจดี JD, องค์ที่6อันนี้ก็คือองค์ที่7นะครับ ขจดีองค์ที่7สเสด็จพระราชดำเนินมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณพระทุตังเจดีเมื่อวันที่4มิถุนายนพุทธศักราช2 5 0 9นะครับนะครับคือศาลาใ่น่ครับ อันนี้องค์ที่8นะครับเจดีย์องค์ที่8สเสด็จมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตนะุณพระทุตังขจดีเมื่อวันที่27เมษายนพุทธศักราช2551ข้างในก็จะเป็นที่บรรจุรูปเหมือนบุรพาจารย์นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปนะครับอ่ะเราอยู่ชั้นสองนะครับอ่ะอันนี้บันไดขึ้นไปชั้นที่สามนะครับทางขึ้นชั้นที่สาม ครับจะพาขึ้นไปชั้นข้างบนแล้วนะครับข้างบนสุดเลยนะครับนี่คือเจอดีย์ที่ประดิษฐานอยู่แต่ละมุมของของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเราขึ้นมาชั้นชั้นที่สามเนาะ ชั้นที่3ก็คือเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ที่อยู่ตรงกลางนะครับเป็นเจดีย์องค์ที่13นะครับจะอยู่ตรงกลางนะเจอขึ้นมาก็จะเจอพระประธานปรางประธานพรนะครับยืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงมุมจัตุรัสก็จะมีเจดีย์สีองค์นะครับ อยู่ทั้งสี่มุมเลยนะอ่ะเราจะพาะเดินดูนะครับจะมีอยู่มุมละสี่องค์นะครับเจดีย์จะ ปฏิสถานอยู่ตรงลมจตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับนี่คือองค์ที่9 10องค์ที่10นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพระประธานนะครับแล้วก็บันไดลงอยู่ตรงนี้นะครับตรงทางที่ขึ้นมาก็จะมี รัประธานนะครับอันนี้คือเจดีย์องค์ที่11นะครับจะอยู่ตรงนี้ก็จะมีพระอยู่ตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้จะไม่มีบันไดขึ้นมานะ ว่าอยู่ตรงข้ามกับศาลาศาลาหลังใหญ่นะครับองคที่11อแล้วนะอ่าอันนี้คือเจอดีย์องค์ที่12นะครับองค์ที่12อยู่ตรงทางที่เราขึ้นมาพอดีเลยครับตรงนี้ตอนนี้คือทางที่เราขึ้นมาตรงที่มีพระพุทธรูป ปรางประธานพรอ,อยู่นะครับแล้วก็เจดีองค์ใหญ่นะครับองค์ที่13นะครับจะอยู่ตรงกลางของทุตังคธาตุเจดีพอดีเลยนะครับนี่คือองค์ที่13นะลมยันดีมากเลยครับตอนกำลังพระที่จะตกนะลมเย็นดีมากมาก